สวัสดีเจ้า สวัสดียามแลงเนาะอากาศร้อนๆแบบนี้
ครับ
ต้องกินจิ้นนึ่งเจ้าวันนี้ครัวคุณนกเอี้ยงจะมาทำจิ้นควายนึ่งจิ้นควายนี่ต้องเลือกแบบติดเอ็นนะ
ครับ
อันนี้ถามสูตรจากช่างเอกมานะ ช่างเอกคือไอ้เอี้ยงเอง
ครับ
ต้มในน้ำเดือดๆแล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราตำลงไปขอโทษนะดึงๆเลยพี่เบียร์เซตซะประมาณสามชั่วโมงขอโทษนะ มาสูตรจิ้นนึ่งวันนี้เป็นสูตรเร่งด่วนนะเบียร์ทิพย์
ครับ
สูตรเร่งด่วนแล้วก็มีทำให้เครื่องอะซึมเข้าเนื้อดีกว่านึ่งแบบธรรมดานะ
โอ้โห
สูตรเอี้ยงสูตรไอ้เอี้ยงเองเนอะ
สูตรช่างเอกแล้วกันเนาะ ช่างเอกคือพี่ชายครัวคุณนกเอี้ยง
เขาก็บอกเคยกินสูตรนี้นะพี่เบียร์
ครับ
ไอ้บอกว่าตอนแรกจะไปเนื้อน่องเนื้อน่องบะหมี่
ครับ
ก็เลยเอาเนื้อที่ติดเอ็นเนี่ยค่ะเบียร์นี่ต้องมาดูใกล้ๆเนื้อติดเอ็นแบบนี้เลย
อืมมาดูใกล้ดูใกล้ ว้าว
แต่ ต้องทำหลายชั่วโมงอยู่สองชั่วโมงขึ้นไป
สองชั่วโมง โอ้กลัวจะได้กินค่ำพอดี
เจ้า
อ่ะ ไม่เป็นไรรอได้
ใส่อย่างห้องนอพี่เบียร์ดู
มีวัตถุดิบอะไรครับ บอกเพื่อนๆด้วยครับ
จิ้นนึ่งน้ำพริกข่า
ครับ
แต่สูตรจิ้นนึ่งเราจะใส่ข่าอ่อน
ครับ
ตำกับ ขมิ้นแล้วก็ใบมะกรูดเตี้ย
ครับ
จะไข่
ตะไคร้นะครับนะ
น้ำพริกข่าก็ง่ายๆเลยคั่วพริกคั่วกระเทียม
ครับ อืม
แล้วก็ข่าตำรวมเลย
ครับ
ข่าน้ำพริกข่าต้องข่าแก่หน่อย
อืม
เกลือชูรสรสดีจบ
ครับ
ง่ายกว่า
โอ้โห น้ำลายไหลครับ เดี๋ยวไปทิพย์จะชิมนะครับ
ดูอินเสิร์ต ที่สำคัญที่เห็นตั้งหลังอ๋อซ้ายแล้วก็ขวา
โอ้โห
แต่ก่อนเคยถ่ายตอนมันกำลังน้อยๆเนาะพี่เบียร์นี่วันนี้เอาไก่ใหญ่ๆนี่
อันนี้คือสวนคุณพ่อวัด
สวนคุณพ่อนี
พ่อ่ครัวคุณนกเอี้ยงนะครับ
เดี๋ยวจะรังสรรค์เมนูจากสวนปอเนาะน้ำพริกอ่องบะเขือส้มก็นักนัก
ครับ อืม
ทางแกนใหญ่ แกนเล็กจิ๋วอยู่หลังหุ่นแกนใหญ่นี่จะหวานแกนจิ๋วอยู่ตรงนู้นนะจะเปรี้ยวต้องใส่ผสมกันนะ
ครับ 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 โอ้โห
ดูแกนจิ๋วทางฝั่งนู้น
มาดูลูกจิ๋วหน่อย ปึ๊บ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  อือหือนี่
ชมสวนก่อนนะก่อนทำอาหารนิดนึง
ครับ มะเขือส้มหรือมะเขือเทศนั่นเองครับ
มะเขือยาวก็มี
อ๋อ
นี่
อืม
ตำเนาะตำตำใส่ไข่
ครับ
มะเขือยาว
อืม
มาชมสวนคุณสวัสดิ์ก่อนนะเที่ยงเอากล้องมา
ครับ โอ้ คุณพ่อขยันมากเลยอ่ะ
ข้างหลังก็จะมี ผักชี งามงาม แล้วก็พริกแดงแดงฝั่งนู้นนะคะ ก่อนทำอาหารเนาะมาชมสวนช่วงที่แบบ ใหญ่ละแต่ที่สำคัญมะเขือส้มนักขนาดเลยนี่ พริกแดงแดงเลย ดูคนเฒ่าทำปลูกเองเลยนะ พริกก็ออกงามงาม นี่พริก ผักกาดก็มี พริกจี้ก็มี นี่ แต่ถั่วฝักยาวหมดไปแล้วนะคะ พริกแดงๆเลย เขียวๆเลย ผักหวาน ต้นนู่นกำลังออก ผักหวานป่า หนุ่มๆเลยค่ะ แกงใส่หม้อส้มเนาะ เหมาะขนาดเนอะผักหวานป่านี่นะ กำลังออกค่ะ เก็บไปละหนึ่งรอบละ แน่ มะละกอก็มีนะโอ้หลายอย่างแต่ ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ข้างบ้านเลย ใบชะพลูก็มีฝั่งนี้นะคะ หน้านี่ก็บ่ค่อยงามแต่ใด แล้วก็ใบโกสนตรงนู้นนะครัวแฮมไก่เนาะ ค่ะ เดี๋ยวไปเข้าครัวกันเจ้า ครัวหลังบ้าน ตำก่อน ตำจะไคร้ใบมะกรูด มีหลายสูตรนะ จิ้นนึ่ง สูตรไข่สูตรมันเนาะ
ครับ
บางตีก็ใส่รากผักชีตัวเองว่ะ
อืม
แต่เราจะใส่แบบง่ายๆ เดี๋ยวจะกลายเป็นกองออมเนาะ
ครับ
เอาสูตรง่ายๆแล้วกัน
โอ้ กระเทียมน้ำลายไหลครับ
สูตรชอเอกนะ
ครับ
ค่ะ สักหน่อย เราทำนักเราก็ต้องใส่เยอะหน่อยนะนี่
ครับ
แล้วก็มีขมิ้นนี่ขาดไม่ได้เลย สีจะสวย
อืม
ใบมะกรูด ฉีกๆแบบนี้เลย
ครับ ว้าว
ว้าวว้าวว้าวรอกินเจ้า
ครับ
ใส่เข้าไปเลยเจ้าในน้ำเดือดๆเลย วิธีเร่งด่วนนะ ต้มก่อนแล้วค่อยไปนึ่งรอบ สูตรเร่งด่วน ต้มในน้ำเดือดๆแล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราตำเข้าไป ตุนไว้ประมาณสองชั่วโมงวะปะทบไปที่ได้กินมาได้นี่
ครับ
แต่คนจีนจะเป็นเบียร์ทีบนะวันเนี้ย
โอ้โห
กลัวคุณนี่ยังไม่ได้กินน่ะ
ครับ ของอร่อยนี่โยนมาให้เบียร์ทิพย์เลยเนาะอื้อหือ
มากินเนื้อเจ้าเดี๋ยวปิดไว้เนาะ
ครับ
ตุนไปเรื่อยๆค่ะ
สองชั่วโมงเจอกันเนาะ ครับ อื้อหือ อื้อหือ
เห็ดนางฟ้าออกเจ้า
ออกตรงนี้เลยเหรอครับ
สวนประวัติเลย
โอ้โห
ปูเลน
ไม่ใช่แหม
ไปออกติกาดมา น้ำพริกข่ากับเปิงนะ เห็ดนึ่งนะเนี่ย น้ำพริกข่านี่สดๆเลย
อ๋อ คุณเอียงเซตท็อปนั่นเอง แหม เรานึกว่าเห็ดออกจริง
<laughs> แม่นเห็ดออก เห็ดออกติกาดเจ้า
ไปซื้อที่ตลาดมา
เขาจะทำเห็ดนึ่งกับน้ำพริกข่าไปนะพี่เบียร์
ครับ
จิ้นนึ่งกับเปิงเห็ดนึ่งกับเปิงนะ
อืมครับ
เหมาะขนาดเนอสำหรับคนกินเจอย่างเอี้ยง
ครับ
ถือศีลไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่
ว้าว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 โอ้โหดูเห็ดครับ
น้ำพริกข่าของเราใส่พริกขั่วหอมขั่ว เกลือนิดหน่อย รสดีนิดนึงตำเจ้าแล้วก็ใส่ข่าทีหลัง ง่ายๆเลย ใส่ข่าเข้าไป แค่นี้แหละแล้วก็น้ำอุ่นใส่นิดนึง เรียบร้อยเติมปูนใส่น้อย สองชั่วโมงผ่านไปเจ้าเราจะย้ายไปนึ่งนะอีกรอบหนึ่งอีกหนึ่งชั่วโมง
อื้อหือ
ก็จะได้เนื้อติดเอ็นไปเปื่อยแบบนี้เลยโอ้โทษหอนหอน
ครับ โอ้ระวัง <laughs> ร้อนๆอย่างนี้เลยครับ
ขอโทษนะดึงๆเลยพี่เบียร์
อื้อหือ
อันนี้ขอเบียร์ที่เป็นคนชิมหน่อยนะ
ครับ
อือหือ
อืม
สูตรนี้บ่เคยเห็นนะ
ครับ
ต้มก่อนแล้วไปนึ่ง สูตรเร่งรัดสูตรเร่งด่วนกับบ่เร่งนะ
ครับนานอยู่ต้มนานอยู่ครับ
นานเหมือนกันแต่อันเนี้ยเครื่องมันจะเข้าเนื้อกว่าไอ้บอก
ประมาณชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงแล้วครับ
สองแล้วค่ะ
ครับ
ดึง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 เลย
ครับ อืม
จิ้นควายติดเอ็นจะได้น่องมามี
ครับ
แต่จะอีกก็ลำเหมือนกันหั่นบางๆเนาะโทษ ไปนึ่งต่อ ไป มีใบบักกรูดตะใบตะไคร้แล้วก็ ตะไคร้วางเจ้าเพิ่มความหอมของเนื้อ นึ่งของเรา
ครับ
จิ้นนึ่งน้ำพริกข่าปะโทยามแรง เหมาะขนาดเด้อ นึ่งต่ออีก หนึ่งชั่วโมงเราเจอกัน
อีกหนึ่งชั่วโมงอือหือสูตรเด็ดเลยครับ
เจ้าแม่ สูตรเด็ดเลย ปะ ปิดไว้หนึ่งชั่วโมง เรียบคุณ
โอ้โหน้ำซุปครับ อือหือ
น่ากิน แต่กินมาได้เจ้าเบที่จิ้มเนอะ โอเคเหรอ
ครับผม ครับ
เรากินเห็ด โอ้โหไปทานกินกันสุกแล้วจ้านี่
ครับอืม
ควาย อือหือดูเอ็น
โอ้ เอ็นเป็นเอ็น
เอ็นเนื้อ
อืม
เปื่อยละเปื่อยละ
ครับ
เซตซะประมาณสามชั่วโมงขอโทษนะ
ครับ
นุ่มๆเลยอะ
คุณยังกินไหม
เดี๋ยวทิพย์กิน
โอ้โห
ว้าว อันนี้เป็นเอ็นนี่ค่ะ
อืม ซอย ไปเรื่อยๆว้าวว้าวโอ้โห
นี่ นี่ ขอโทษจิมอ
ครับ
ต่อ โอ้ใครว่ามาลวนลวนแล้ว
ครับ
นี่ตีนี้ให้หมอนี่ต่อ
อืม
ไปกินด้วยกันเนาะไปทิพย์จิมโชว์เนอะ
ว้าวของดีครัวคุณเอียงไม่กินนะครับเสร็จเบียร์ทิพย์อีกแล้วอ่ะ
มากินน้ำพริกข่าปะโท
อืม
ข้าวนึ่ง
ขอชิมก่อนนะเดี๋ยวข้าวนึ่งจะตามไปทีหลังนะหลังกล้องครับ โอ้
เอาตีนไหนจ้าตีนนี่กะติดเนื้อติดมันนี่
นี่แหละนี่แหละ
อืม
อืม ฉีกฉีกก่อน ล้วนๆเลยนะ กินกับน้ำพริกข่านะครับ
ปะโท
กุ้ยกุ้ย โอ้โห ข้าวนึ่งเนาะ
นอกขนาดนะ
ชิมครับ เนื้อเด้งๆนุ่มๆครับ กัดก็คือแบบกรุบกรับกรุบกรับ มีความเผ็ดมีความหอมของน้ำพริกข่าครับอืม ข้าวนึ่งสักปั้นเนาะร้อนๆมาเหมาะขนาดเลยครับ
ที่ต้องติมตีนนี่ติดมันนี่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 
นะครับ เอาได้ไหม
อันนั้นเลยตรงมาเลยเออโอเค
ยัง ของลำครัวเอี้ยงอดกินนะครับ
ของคนเมือง
น้ำพริกข่า กิน
ตีนนี่ไปได้ ร่วนในปาก
นึบนับนึบนับอ่ะ
เดี๋ยวรอกินเห็ดมีเห็ดนึ่งตัว
ลำขนาดครับ
เปิงกันได้มีคาเหมือนกันเด้อเนาะ ชิมน้ำซุปอ้ายหรือยัง
ชิมแล้วครับ
เด็ดขนาดเนาะ
เด็ดมากนี่เลย
ค่ะ
ครับ อีกะ
อีกะ
อีกะอีกะ
<laughs> เจ้า
ครับ
วันนี้ก็จะไปด้วยเนื้อควายล้วนๆเลยนี่
ครับ
เจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเนอะวันนี้ไปแล้วเจ้า ซอยฮื้อ ขี้เหล้ากินก่อนโอ้ยใจ
เฮ้ยไม่ใช่ครับอ่ะ
<laughs>
กินหัวเอียง
กินเดี๋ยวรอเห็ด
ครับ
เห็ดนึ่ง